ตามต่อครับ มาดูทางขึ้นที่เทดินหน่อยครับ บรรทุกดินมาเต็มคันรถเลย
ถ้าออกไปบ่ได้
โอ้โห ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ล็อกกี้ เอามาอีกคันแล้ว โอ้โหดินร่วงดินร่วง คันที่สองครับ คันที่สาม โอ้โหสามคันเลย มาทีนึงนี่สามคันเลยครับ อ้าวแย่งกันกลับรถอยู่ฝั่งโน้น อ้าวกลับรถแข่งกันครับ ฝั่งนี้พี่เปียกบอกไม่รอแล้วเทแม่งตรงนี้แหละพี่เปียกบอก อ้าว ยกดำครับ ฝั่งนี้พี่เปียกล็อกกี้ ฝั่งโน้นก็เทแล้วแย่งกันเทแล้วเอา แข่งกันเทเอา เอาเอาฝั่งไหนจะเสร็จก่อนเอา โอ้โหฝุ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นท่วมฝุ่นท่วม เรียบร้อยครับ มาที่หลัง มาที่หลังดังกว่าครับไปก่อนเลยพี่เปียก แห่งมหานครแสนสุขครับ อ้าว มาแล้ว เสียเท่ ล็อกกี้ เสียเท่นี้ก็อยู่อีกหนึ่งทีมงานครับหนึ่งสังกัด พี่เปียกก็อยู่อีกหนึ่งสังกัด เหลือเดก้าครับกำลังตามหลังมา โอ้ลายสวยจริงเลยคันนี้รถคันนี้ ทำลายมาได้แบบ แจ๋วเหลือเกิน อือหือแจ๋วเหลือเกินแจ๋วเหลือเกิน มาอีกคันครับฮีโน่ฮีโน่ โอ้โหใครมาทำดินร่วงไว้ตรงนี้เนาะ ฮีโน่ไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นนะครับจุดที่เทครับ เนี่ยฮีโน่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ เนี่ยจุดที่เทดินทำถนนขยายช่องทางจราจรครับจากสองเลนเป็นสี่เลน ตอนนี้พวกเราก็จะได้ใช้สัญจรอย่างปลอดภัยครับ สี่เลนปลอดภัยกว่าสองเลนแน่นอน เพราะมันจะไม่แออัดนะรถช้าก็ชิดซ้ายรถเร็วก็จวดเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ